สวัสดีข้างขวา
และก็ข้างบน
บนด้วย
ระวังด้วยนะครับผมเดี๋ยวร่วงลงมานะฮะ เดี๋ยวเราไม่ทันนะครับผม ครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่คอนเสิร์ตของพวกเรานะครับเต๋าคชานะครับผม ตื่นเต้นมากๆเลยคนดูมาเยอะ
เยอะมาก
เนอะ โฟกัสไม่โดนมานี่มานี่ ฮะ เอามีโฟกัสตัวเดียวนะฮะ
ถ้าโฟกัสไม่โดนนี่จะตกไปอยู่ในที่มืดทันที
เพราะฉะนั้นเนี่ย โอเค โดนแล้วโดนแล้ว อะไรคุณ อะไรนะครับ <laughs> โอเคครับสนุกไหมครับสองเพลงแรก อยากฟังเพลงซึ้งๆบ้างหรือยัง หายใจไม่ออกแล้วครับ คชาไปผายปอดดิ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นะครับ เพราะเธอคนเดียว ช่วยกันขายของดีมาก นะฮะ โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวขอถามก่อนเคยดู
ฮะ
MV เราหรือยัง
โอ้ คือว่า จริงเหรอ
ร้องเพลงเราได้ไหม
เอามี MV แล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู ผมรู้ว่าคุณใช้วิธีนี้
อยากจะบอกว่าทุกซีนมาจากอารมณ์ล้วนๆครับ
โอ้โห
inner รู้จักเปล่า
โอ้โหนะฮะ ไม่รู้จักก็บ้าแล้ว เดี๋ยวถามก่อนใครมีใครมาจากต่างจังหวัดบ้างครับ จังหวัดไหนบ้างไหนใครมาจากอีสานอีสาน โอ้ยข่อยฮักเจ้าเด้อ อ่ะ
สวัสดีเจ้าเจียงใหม่เจ้า
ภาคใต้มีไหมครับ ไหนฮะปากใต้อยู่ไหนคนปากใต้
สวัสดีครับ
โอ้ยางแรงเนาะยางแรงเนาะ ปากใต้ไง แพรวาไงจำแพรวา
แล้วนี่จะวนออกนอกเรื่องไปเยอะ
แล้วกรุงเทพอ่ะอยู่ไหน เขาถามว่าเขากรุงเทพคนที่นี่ถามทำไม โอเคเดี๋ยวผมร้องเพลงกับคุณเชิญเชิญข้างหลัง เดี๋ยวจะส่ง มันคืออะไร